นะแล้วก็หุ้นที่พี่เปียกเอ่อ เอ่อ อันนี้เป็นกลุ่มที่คุณแบงค์ทำ ทำเอ่ออะไรนะฮะทำเอ่อทำเป็นปันผลไว้นะครับผมพาขายไปแล้วครับพี่เปียก
ครับ
พาขายไปสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะเดี๋ยวให้คุณแบงค์ ดูหน่อยนี่ฮะ พาขายตรงเส้นสองร้อย week ครับพี่เปียก ที ยู ครับ
ครับ
นะฮะ
อืมอืม
รับรับมาไม้สุดท้ายเก้าบาทเนี่ย ไม้สุดท้ายในกราฟเดือน
อืม
oversold นี่เห็นไหมฮะ เนี่ย oversold ใน week นะฮะเนี่ย oversold ในกราฟเดือนนะครับ คือวิธีการลงทุนผมนะชัดเจนนะ จะไม่เข้าจะไม่เข้าแบบพร่ำเพรื่อนะครับเราจะมีจุดซื้อ แล้วมีน้ำหนักการซื้อนี่ฮะ oversold ในกราฟเดือนก็บอกเลย บอกพวกเราว่าเออมันถึงเวลาที่เราก็ใส่ไปเยอะๆเนี่ยพอถึงจุดนี้เราก็ไม่ได้ถือนะฮะเราก็ขายบ้าง รับปันผลบ้างขายบ้าง แต่กราฟเป็นขาขึ้นอันนี้แข็งแรงมากนะครับต้องบอกว่า
ครับ
เอ่อแข็งแรงกว่าเพื่อน
คือคือไอ้ไอ้ไอ้กลุ่มเนี้ยไอ้ตัวที่โดนขายเป็น ซี พี เอฟ ครับหมอ
อ่า ซี พี เอฟ ตระกูลตระกูลนั้นนี่ว่าทั้งกลุ่มเลยพี่เปียก นะทั้งกลุ่มถูก
มีทรูมีทรูยังแข็งแรงอยู่แต่ว่า
เนี่ย
ทางที่เหลือเนี่ยนี่เริ่มมีแรงซื้อบ้างละ
เนี่ย ซี พี เอฟ ก็ลงไป ยี่สิบบาท ห้าไม้ร้อยนะครับท่องไว้นะ <laughs> ผมใช้ประจำ
อืม
ห้าไม้ร้อยนี่ลงทุนนะ
ราคานี้ได้ราคานี้ได้ห้าร้อยอะสู้ได้
ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทแล้วก็ True นะฮะ True ก็
ทรูยังแข็งแรงอยู่
ครับก็ฟื้นขึ้นมาหน่อยครับแต่ว่าเป็นไซด์เวย์อยู่นะครับนะฮะนี่ อืม ถ้า
หมอดูหมอดู เอ็ม ที ซี ให้ผมหน่อยวันนี้แรงขาย เอ็ม ที ซี เยอะ
ครับเป็นรู้สึกเป็นตัวเดียวนะมีสวัสด์กับติดล้อไม่ไม่ไม่โดนนะพี่เปียก
อืมมันมัน ไม่โดนโดนอยู่ตัวเดียวมันเหมือนมันเหมือนเอ่อกองทุนสลับตัวเล่นน่ะคือขาย
ครับ เนี่ย
เอ็ม ที ซี ไปซื้อสวัสดิ์หรือติดล้อ
อ่าลงแรงทีเดียว
วิธีการขายรอบนี้นะ
ครับ
อืม
เอ่อ และแนวรับอยู่นู่นเลยสามสิบหกบาทสามสิบสี่บาทเลยครับพี่เปียกแต่ว่า
โอเค ครับ
เราไม่ได้เล่นตัวนี้นะฮะก็คือเราขายไปแล้วแหละ
ไม่ได้เล่นไม่ได้
เราเอ่อ
อืมเราขายไปแล้วไม่กล้าผมผมว่าผมไม่กล้ารับเพราะว่าผมเห็นแรงขายมันเยอะผมก็เลยไม่ไม่กล้าเล่นรอบ
เราให้ ครับ เรามีสวัสด์ตัวหนึ่งนะฮะสวัสด์แต่ว่าขายไปแล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีติดล้อนะฮะติดล้อติดล้อขายไปอ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์รวมแล้วนะฮะ ใครที่ใครที่ดูวิธีการลงทุนผมจะรู้ว่าเออขายไปแล้ว ติดล้อนี่แรงแข็งแรงกว่าเพื่อนพี่เปียกกราฟไม่ยอมลงเท่าไหร่
อืม
อันอันนี้รู้สึกว่าทางนักวิเคราะห์ก็จะโอเคนะฮะใช่ไหมฮะพี่เปียกดูติดล้อ
ใช่ใช่ใช่ก็หมายความว่าคือตอนนี้ปัจจัยพื้นฐาน support ก็ไม่ลงแรงแต่ว่า ออกประกาศงบออกมาผิดเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหโดนกดทิ้งทันทีเลย
อืม ครับ แต่ก็ดู
เดี๋ยวผมผมพาหมอไปดู บี ที เอส อีกตัวครับที่แบบลงแรง
โอ บี ที เอส นี่
คือวันนี้ให้ให้ให้โชว์ผู้ที่ลงแรงแล้วผมอยากรู้ว่าเออแนวรับในระดับ week ระดับมันมันอยู่ตรงไหน
นี่ทำโลใหม่อีกแล้วครับพี่เปียก นะตอนนี้นี่ไปถึงกราฟเดือนแล้วครับพี่เปียกเนี่ย สองบาทเจ็ดสิบสองนี่วีคนะฮะลงไปหลุดแล้วครับ ผมเป็นกราฟเดือนครับพี่เปียกกราฟเดือนนี่โอ้โหเดี๋ยวผมใส่
ครับครับ
Fibo target ดู เอ่อ Fibo target นี่ คือ oversold ในกราฟเดือนก็จริงครับ แต่ว่ามันเป็นหุ้นตัวเล็กนะฮะเราไม่ได้สนใจนะครับ แต่ว่าเราจะดูว่า target ที่มันจะลงไปต่ออยู่ที่เท่าไหร่ โอ้โหเกือบหลุดบาทหนึ่งครับพี่เปียก หนึ่งบาทหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์นะฮะ
อืมอืม
สมมุติว่ามันไม่อยู่ตรงนี้นะครับสมมติมันหลุดจริงๆนะฮะก็หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์นะโอ้โหลงไปอีก
อืม
เกือบเท่าตัวนะ แต่ว่า oversold ในกราฟเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าไอ้หุ้นเนี่ย
ครับ
ไอ้ oversold overbought อะไร oversold จังหวะซื้อเนี่ยเราเราไม่ได้ใช้ทุกตัวนะครับ คือหลายคนเนี่ยอาจจะไปใช้ตัวเล็กตัวน้อยมันอันตรายนะ มันลงไม่มีมันลงไม่มีหูรูดเขาเรียกลงไม่มีหูรูดเหมือนกับท้องเสียนะ
อืม อืม
<laughs> มันลงไม่มีหูรูดเราเราไม่ชอบคือมันไม่มีนักลงทุนรายใหญ่เข้ามาอุ้ม นะไอ oversold ที่ถูกต้องนะใช้เนี่ยไหนๆก็พูดแล้วก็ใช้กับหุ้นขนาดใหญ่นะครับ ของพี่เปียกเนี่ยก็สิบ สิบเอ็ดตัว แล้วก็หุ้นชุด B พอได้
ครับ
แต่แต่ว่าปันผลสูงนี่ดีมาก หุ้นที่มีปันผลสูงนี่ไม่มีพลาดเลย ฉะนั้นไอ้ตัวเล็กตัวน้อยอย่างอื่นอย่าเอาไปใช้นะครับ มันอันตรายนะนี่